สวัสดีครับ TrueVisions ขอนำท่านผู้ชมมาติดตามการแข่งขัน MEA ฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นเกมนัดเปิดฤดูกาลคู่แรกของวันอาทิตย์นะครับ เกมคู่ระหว่าง Bangkok บี ที เอส เปิดบ้านพบกับศรีนครินทร์วิโรฒไอมาเน่ฟุตซอลคลับ เกมคู่นี้มีคุณเกลิกเกียรติแก้ววิมลและผมไกรสอนเกียรติสมรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เกมเริ่มนะครับ Bangkok บี ที เอส อัศวินเมืองหลวงในชุดเสื้อสีเขียวครับ บุกจากซ้ายไปขวา ส่วนใหญ่จะใช้ผู้เล่นระดับเยาวชนดันขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้ บี ที เอส หาช่องยิงแล้วโดนมือผู้ตัดสิน ต้องดูว่าแฮนด์บอลตรงนี้มันนอกกรอบหรือว่าในกรอบเขตโทษนะครับ เป็น challenge แบบนี้ก็น่าจะเป็นทางฝั่งของ Bangkok บี ที เอส ที่เรียกขอการใช้ video support นะครับ ยกบอลมาทิศทางบอลเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ แม้จะมีเสียงกดดันจากทีมงานผู้ฝึกสอนแต่อำนาจอยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับ จุดโทษให้กับ Bangkok บี ที เอส นะครับ พิรพลซอยเท้าวิ่งเข้ามาเรียบร้อยครับ ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ นาทีที่สองของเกม Bangkok บี ที เอส เจ้าบ้านออกนำแล้วครับ
และก็เป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
แต่ราชนาวีในหลายๆฤดูกาลนี้ลุ้นหนักจนถึงช่วงท้ายฤดูกาล อ้าวตรงนี้ประตูโล่งๆวิ่งเข้ามายิงสวนแล้วบอลก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ ลูกยิงของพีรพลสัตย์ซื่อ เอสกิคายบอลสั้นๆมา เปิดติดอ่าแล้วครับ ได้ยิงสวน สองศูนย์ เลยครับ โอ้เป็นความผิดพลาดของผู้เล่นมสวนะครับจ่ายกันผิดพลาดแล้วมาเข้าทางของปิยพันธ์ อิ่มวิไลครับทำประตูแรกกับต้นสังกัดใหม่ได้เลยครับ
จังหวะที่เข้าบีบเนี่ยครับแล้ว ไปบล็อกได้แล้วบอลมาเข้าซ้ายพอดีแบบไม่ต้องจับเลยเลยครับ
เลือกหักข้อเข้ามาบอลไปเข้ามือของเรวัตแล้วสวนด้วยบอลเร็วครับ ซ้ายยิงผ่านหน้าปากประตูออกไป
โอ้ได้โชว์เซฟครับทางจูไดครับ
มุมแคบแล้วครับ เปิดยัดโซ่สองแล้วก็ชาร์จเข้าไปไล่มาเป็น หนึ่งประตูต่อสองครับ
เอาละครับประตูที่สามของเกมเกิดขึ้นแล้ว ต้นเนียมนะครับโอ้โหลูกนี้ว่าเดี๋ยวว่าเข้าสูตรเลยครับกระชากซ้ายแล้วเปิดยัดเข้าไปตรงกลาง
จังหวะจะเทิร์นครับไปเสียให้กับอุลิศอุลิศลุยขึ้นมาเองยิงมุมแคบแล้วก็โอ้โหสองสองครับ นาที ที่สิบสามนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าจังหวะนี้ยิงได้คมกริบเลยครับซ้ายตรงนี้โดนเบียดไปด้วยครับแต่ว่ากระชากหนึ่งทีแล้วโอ้โหยิงแสกหน้าของเรวัตครับ สองประตูต่อสองครับเนี่ยครับ
<laughs> จังหวะที่สุ่มเสี่ยงก็ไม่เข้านะครับได้ยิงยัดเข้ามาของพิรพลตัวซ้ำก็ยังไม่ผ่านอิวาสกิครับ โอ้สองจังหวะซ้อนๆครับที่ยูไดอิวาสกิโชว์ super save เล่นมาแล้วพีรพลอีกครั้งหนึ่ง หมุมมันปิดแล้วครับย้อนมาแถวสองยิงสวนแล้วก็ฉลับเข้าไปเลยครับธีรนัยยาเขียว
โอ้โหมาต้องบอกว่าเร่งเกมแล้วเอาจนได้ครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับสามประตูต่อสองครับทางฝั่งของ แบงค็อก บี ที เอส ครับ
นับหนึ่งเหมือนกันนะครับฤดูกาลที่แล้วยิงสิบสามประตูให้กับ Bangkok บี ที เอส
เนี่ยครับอันนี้เป็นจังหวะก่อนหน้านี้นะครับจังหวะที่ได้ซ้ำของธนโชติ เนี่ยทางอิวาสกิเนี่ยยัง ดีใจอยู่เลยแล้วจากนั้นหลังจากนั้นครับเล่นเร็วแล้วจังหวะที่ยัดเข้าไปโอ้โห
เป็นว่าจบเกมในพีเรียดแรกนะครับ Bangkok บี ที เอส เจ้าบ้านขึ้นนำศรีนครินทร์วิโรฒไอมาเน่หรือว่ามสวไอมาเน่สามประตูต่อสองนะครับ แต่ว่าจังหวะเล่นเกมรับไปเสียสมาธิอ้าวโอกาสของมสวยกลูกนี้ติดปลายมือของเรวัตไหมไม่โดนนะครับยิงออกไปเอง ล่าสุดก็จริงๆก็มีชื่อติดทีมชาติไทย ใน หลายๆทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนะครับตรงนี้วานิวัฒน์ไม่ออกแล้วคืนหลังกลับมายิงเข้าไปเลยครับหมายเลขเก้านะครับเป็นทางรังสิมันจันทนพกุลครับยิงให้แบงค็อก บี ที เอส ขึ้นนำมสวไอมาเน่เป็นสี่ต่อสองครับ
เกมนี้ครับ อูจังหวะความขยันเลยครับ บอลยังไม่ออกว่าอูเหมือน ชะงักกันไปเองครับแนวรับของศรีนครินทร์วิโรจน์ เดี๋ยวมุม
เปิดมุมเพื่อท้าทายหรือว่าไม่เอาจังหวะนี้ครับ ยังไงอ๋อวิ่งเข้ามาเรียบร้อยครับ จุดโทษจุดที่สองของมสวไอมาเน่นะครับยิงเข้าไปโดยหมายเลขเก้าสิบสี่นะครับพีรพัฒน์หลิมสวัสดิ์ให้ทีมไล่มาเป็นสามต่อสี่
ประตูที่สามของ ศรีนครินทร์วิโรจน์มาแล้วครับ
แล้วจะเป็นคนเล่นฟรีคิกตรงนี้เองครับอ้าวข้ามหลอก ปิยพันธ์เปิดร้องขึ้นมาได้ยิงชนคานครับเต็มๆครับลูกยิงของพีรพลสัตย์ซื่อ
โอ้โหลูกนี้มา
เสียงจีเข้าหาเจริญ แล้วยิงมีชนเสาเหมือนกันครับ ยิงของหมายเลขเจ็ดนะครับทันพิสิทธิ์ ดึงย้อนหลังกลับมาบุญญาเชษฐ์ ยิงยัดเข้ามาจักรินยิงเอาแล้วครับตีเสมอได้ครับโอ้โหเหลืออีกสองวินาทีจะจบเกมอยู่แล้วครับจักรินต้นเนียมครับ ยิงให้มสวตีเสมอแบงค็อกบีทีเอส สี่สี่
โอ้เหลือสองวินาทีสุดท้ายด้วยครับบอลมาเข้าทางแล้วจิ้มด้วยซ้ายเดี๋ยวนี้โอ้โห หมดสิทธิ์เลยครับเรวัตครับ อืมมายิงจิ้มด้วย หัวเกือเข้าไปครับ
แล้วก็เป็นอันว่าจบเกมครับโอ้โหประตูสำคัญของจักรินต้นเนียมครับมายิงได้ก่อนจบเกมสองวินาที ให้มสวไอมาเน่บุกเสมอแบงค็อก บี ที เอส สี่สี่